ตอนนี้เรากำลังเผาปลาทูอยู่นะครับ <laughs> เราจะทำน้ำพริกนะครับ เราก็เลยต้องเผาซะก่อนนะครับ ควันขโมงโฉงเฉงแล้วครับตอนนี้ ท่าทางจะไม่รอดครับ เริ่มจะไหม้แล้วครับ เริ่มจะไหม้แล้วครับ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะครับ อื้อหือ ไม่มืออาชีพเลยนะครับ นี่นะครับ สงสัยจะไม่ได้กินแล้วครับ ตอนนี้เราก็ทำการแกะปลาทูใส่ครกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตำไปเรื่อยๆ จะเป็นน้ำพริกนะครับ มื้อนี้เราจะเฮ็ดแบบฉบับแห้งเดะครับ เราก็ตำไปเรื่อยๆเนาะ เราสิกินกับลวกผักนะครับ เบิ่งหน้าตามันก่อนนะครับ เบิ่งสิเป็นตากินบ่นะครับ เดี๋ยวเราขอตำไปเรื่อยๆก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ หน้าตาของมันนะครับ ใส่เครื่องเคียงเข้าไปหมดแล้วเดะครับคุณผู้ชม เหลือแต่สิปรุงรสอีกนิดหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับ เราก็ได้รูปร่างหน้าตาน้ำพริกของเรานะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆแหมคุณผู้ชม พร้อมที่จะไปกินกับผักลวกแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์พ่อบ้านขี้คร้านเนาะครับเนาะคุณผู้ชม เป็นตาแซ่บบ่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนเด้อครับเด้อ กะโปกกะเปกสมชื่ออีหลีเนาะ